พระอาจารย์อยากจะแลกเปลี่ยนว่า เราต้องรู้ว่าเราควรใส่ใจอะไรแล้วก็ไม่ควรใส่ใจอะไร มันยากพอสมควรนะโดยเฉพาะ ด้วย พระอาจารย์บวชมาเป็นพรรษาที่10นะครับกำลังจะ วันที่20กว่าจะขึ้นพรรษาที่11นะครับ ที่กำลังจะเข้าพรรษานี้นะครับในชีวิตของพระอาจารย์และพระอาจารย์อายุ56ปี นะครับเพราะฉะนั้นด้วยอายุก็ดีด้วย จำนวน วันเดือนปีที่เราฝึกมาเนี่ยพระอาจารย์ทราบแล้วว่าเราควรใส่ใจเรื่องอะไรและไม่ควรใส่ใจเรื่องอะไร นะครับเรื่องอะไรล่ะที่เราควรใส่ใจถ้าในฐานะของเด็กๆเด็กๆควรใส่ใจเรื่องอะไรลูก ว่าเวลาเรียนหนังสือเราก็ใส่ใจเรื่องการเรียนครับเวลาที่เรามา ทำจิตอาสาทำงานความรับผิดชอบเราก็ต้องใส่ใจเรื่อง การงานลูกถ้าเราเวลาเราไปเรียนแล้วเราคิดถึงงานมันก็ไม่ถูกต้องเนาะ ถ้าเรามาทำงานแล้วเราคิดถึงเรียนก็ไม่ถูกต้อง ถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วคิดถึงบ้านอยู่ที่บ้านแล้วคิดถึงที่นี่มันก็ไม่ถูกต้องมันผิดที่ผิดทางผิดเวลาหมด นะครับถ้าเราเป็นนักบวชนะครับถึงชั่วโมงที่เราต้องทำงานทำการเราก็เอาการงานเป็นเครื่องบำเพ็ญ สาธารณประโยชน์นะครับไปทั้งประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็ประโยชน์ส่วนตน นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะในฐานะที่พระอาจารย์เป็นนักบวชเองภาระความรับผิดชอบทางโลกที่พระอาจารย์ต้องใส่ใจเนี่ย ก็มีไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็มากก็มากจะไม่มากก็มากอยู่ นะครับแต่เรื่องที่เราต้องใส่ใจเป็นอันดับแรกๆก็คือจิตใจของเราเป็นยังไงอยู่จิตใจเราเป็นปกติอยู่หรือไม่เป็นปกติอยู่ นะครับ แล้วก็คิดในเรื่องที่ควรคิดไม่ได้คิดในเรื่องที่ไม่ควรคิดนะครับ ถึงเวลาเนี้ยเนาะพระอาจารย์จะตรวจดูจิตใจของตัวเองเนี่ยให้เป็นปกติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คิดด้วยสมอง ไม่ปล่อยให้ใจคิดโน่นคิดนี่ไปเอง เราพอแยกแยะ การที่ใจคิดโน่นคิดนี่ไปเองกับเราคิดด้วยสมองได้ไหมครับ พระอาจารย์ชวนอยู่นิดเดียว เวลาที่บางทีเรากินข้าวเราก็ยังสามารถคิดโน่นคิดนี่ไปได้อันนั้นเป็นกระบวนการนึกคิดไปเอง ซึ่งถ้าพระอาจารย์มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันก็คือ ส่วนใหญ่แล้วนะนอกจากอยู่ที่สถานธรรมที่พระอาจารย์ปฏิบัติอยู่นะครับ อีกที่หนึ่งที่พระอาจารย์อยู่มากที่สุดนะครับด้วยมากที่สุดก็คือเป็นที่ที่คนเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็น จิตอาสาข้างเตียงผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับพระอาจารย์ก่อนที่จะมาที่นี่ภายในประมาณสัก10วันที่ผ่านมาพระอาจารย์น่าจะอยู่ที่บ้านพักคนชราสัก3ที่ นะครับใน10วันที่ผ่านมาพระอาจารย์อยู่กับคนที่ ค่อนข้างเป็นทุกข์มากทีเดียวนะครับพระอาจารย์พบว่าแล้วก็อยู่ในอีกหลายๆที่ไม่ใช่แค่ที่ที่คนไม่สบายใจ ปกติพระอาจารย์ไม่ค่อยได้ไปสำนักงานต่างๆเนาะ ภายในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือประมาณสัก10วันที่ผ่านมาพระอาจารย์น่าจะมีโอกาสไปสัก2สำนักงาน และพระอาจารย์พบว่าไม่ว่าพระอาจารย์จะไปที่ไหนนะส่วนใหญ่แล้วนอกจากโรคภัยไข้เจ็บทางกายคนมักจะเป็นโรคโรคหนึ่งนะที่พระอาจารย์ก็เป็นมากทีเดียว แต่ก็ทุเลาไปเรื่อยๆ โรคนี้เรียกว่าโรคคิดเองเออเอง นะครับมันคิดไปเองจริงๆครับแล้วมันก็เชื่อจริงๆนะครับมันคิดว่าเป็นอย่างนั้นมันคิดว่าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าพระอาจารย์จะแลกเปลี่ยนกับเด็กๆก็คือแล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนนักบวชแลกเปลี่ยนกับใครก็ตามพระอาจารย์อยากจะให้เราระวังสิ่งที่เรียกว่าคิดเองเออเองเรานั่งทานข้าวก็คิดเราอาบน้ำก็คิดเดินก็คิดทำงานก็คิด คิดว่าเราเข้าใจคนนู้นคิดว่าเราเดาใจคนนี้ได้คิดว่าเราเข้าใจเจตนาของเขาพวกนี้เป็นโรคคิดเองเออเองทั้งนั้นเลย และลักษณะอย่างไรที่ไม่เรียกว่าคิดเองเออเองวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ ตรงกับวันที่
10
10ครับเป็นวันอะไรครับ เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่10ไหนบอกพระอาจารย์ได้ไหมครับว่า
วันพุธเจ้าค่ะ
เอาวันพุธที่10นะวันศุกร์ที่ผ่านมาตรงกับวันอะไร อะไรก็ตามเนาะแต่อย่างน้อยนั่นแหละครับคือการที่เราตั้งใจคิด การตั้งใจคิดคือเราตั้งใจใช้สมองเพื่อประมวลผลเอาข้อมูลอะไรสักอย่างออกมา แม่ครัวอาจจะตั้งใจคิดว่า วันนี้เราจะทำอะไรดี ปรุงอาหารอะไรดีเขาทานอะไรกันไปบ้างแล้วเขายังน่าจะทำอะไรเขายังน่าจะกินอะไรเนาะแล้วก็เรามีวัตถุดิบอะไรอยู่ในครัวบ้างอันนี้เราเรียกว่าเราตั้งใจเอาข้อมูลมาประมวล นะครับอันนี้เราเรียกว่าการไม่คิดเองเออเองแต่พระอาจารย์พบว่า มนุษย์เนี่ยเวลาที่เราเดินไปเดินมาเราสามารถคิดเองเออเองได้เยอะมาก บางทีเราก็คิด ดีกับผู้อื่นบางทีเราก็คิดไม่ดีกับผู้อื่น นั่นก็เป็นกุศลอกุศลที่เราสร้างขึ้นเองโดยที่เราไม่รู้ตัว ที่เกิดขึ้นโดยโมหะ ความไม่รู้ความหลง บางทีเราก็คิดดีกับตัวเองบางทีเราก็คิดไม่ดีกับตัวเอง นะครับแล้วก็กลายเป็นกุศลอกุศล ที่มีเกี่ยวกับตัวเองเพราะโมหะ นะครับ คำถามสั้นๆถ้าพระอาจารย์จะแลกเปลี่ยนก็คือ เรารู้เนาะเราทุกข์อย่างนั้นจริงๆแล้วจะทำยังไงล่ะไม่ให้ทุกข์อย่างนั้น นะครับ จบพรรษาที่10ก่อนขึ้นพรรษาที่11เนี่ยพระอาจารย์ก็ได้ทบทวน สังเกตการทำงานของจิตใจของตัวเองนะครับ จิตใจของเราเองแล้วก็น่าจะของหลายๆคนนี่แหละทำงานได้ใน5ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือเขารู้อย่างที่มันเป็นรู้สะอาดสะอาดรู้ซื่อๆรู้เฉยๆ นะครับอันนี้เป็นลักษณะการทำงานของจิตที่ถูกต้อง ลักษณะการทำงานของจิตในลักษณะที่2นะครับซึ่งไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่แล้วก็สร้างปัญหาให้กับจิตใจทุกดวงมากทีเดียว ก็คือการนึกคิด นึกนั่นคิดนี่ไปเรื่อย นะครับ ผลของการนึกคิดประเภทนี้ก็เกิดสัญญาสังขารคือนึกเรื่องนั้นได้นึกเรื่องนี้ได้ นะครับอันถัดมาก็คือปรุงแต่งพระอาจารย์พูดเป็นภาษาไทยธรรมดานี่แหละนะเพราะฉะนั้น รู้ซื่อๆรู้อย่างที่มันเป็นรู้เฉยๆรู้สะอาดสะอาดรู้แล้วไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืด ไม่ได้ต่ออะไรขึ้นมา ประมาณว่าถ้าสิ่งที่พระอาจารย์ สิ่งที่จิตนั้นได้เห็นเนาะ ได้ยินได้กลิ่นได้รับรู้อะไรต่างๆเนี่ยผ่านสัมผัสทั้งห้าเหมือนไอติมลูกหนึ่ง นะครับเราไม่ไปบีบซอสเพิ่มเราไม่ไปบีบครีมใส่ เราไม่ไปปะผลไม้เชื่อมเราไม่ได้ไปเสียบขนมปังกรอบ คือเท่าไหนก็เท่านั้น เราทราบเท่าไหนก็เหมือนไอติมลูกหนึ่งเราไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดขยายผล จากการนึกคิดเรื่องโน้นให้ความหมายเพิ่มเติม เสร็จไปแล้วจิตของมนุษย์คนเราเนี่ยนอกจากให้ความหมาย แล้วก็ยังไปเอารสเอาชาติเสวยอารมณ์ นะครับจากสิ่งที่เราเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็ยังไปยึดมั่นถือมั่นได้อีก นะครับพระอาจารย์ไม่เก่งบาลีเลยแต่พระอาจารย์พบว่าถ้าจิตใจเราไม่ได้ทำงานอย่างรู้ซื่อๆหรือสักแต่ว่ารู้เนี่ย เราจะเกิดสิ่งที่เรานึกคิดเอาเอง เรียกว่าบางทีก็เป็นผ่านมาแล้วเนาะก็เรียกสัญญายังไม่เกิดขึ้นในอนาคตก็เรียกสังขาร เรารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับเราพอใจไม่พอใจก็จะเกิดเวทนา เราชอบไม่ชอบก็จะเกิดโกรธ เกิดโลภเนาะ แล้วเรายังคิดอย่างนั้นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือตัณหา นะครับแล้วเรายังเชื่อว่าจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆเรายึดมั่นถือมั่นก็ได้อุปทาน ถ้าเราไม่เก่งเรื่องบาลีไม่อยากสนใจเรื่องบาลี ขันธ์ห้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยังกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยเราไม่ต้องข้องแวะเลย อีก4พฤติกรรม4ลักษณะถ้าเราให้จิตเนี่ยทำหน้าที่ ในลักษณะที่ถูกต้องเราไม่ต้องเหนื่อยกับสิ่งเหล่านี้4สิ่งเหล่านี้ที่เกิดทำเขารวมเรียกกันว่าโมหะคือจิตทำงานอย่างในลักษณะที่ไม่ถูกต้องเรียกว่าหลงแล้วก็ทุกข์กับสิ่งต่างๆทุกข์ว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้โลกเป็นอย่างนั้นอะไรเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นั่นคือโลกก็เกิด ขึ้นใน การรับรู้ของเราเราก็เกิดขึ้นในการรับรู้ของเราศัตรูเพื่อนมิตรคนที่เราชอบเราไม่ชอบเราที่ดีเราที่ไม่ดี ก็เกิดขึ้นเนื่องจากกระบวนการทำงานของจิตที่ไม่ถูกต้องในสี่ลักษณะ ถ้าเราไม่อยากให้เขาทำงานสี่ลักษณะนี้เราก็กระตุ้นให้เขาทำงานในลักษณะ ที่ถูกต้องเหมาะสมมากเพิ่มขึ้น โดยการสำรวจดูซิว่าตาเราทำงานยังไงหูเราทำงานยังไง นะครับแล้วก็ลิ้นจมูกและร่างกายสัมผัสเวลาที่เราสัมผัสกับโลกอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็สัมผัสกับอารมณ์อย่างตรงไปตรงมาคือการรับรู้ทางใจอย่างตรงไปตรงมา ไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดเนาะ เราจะค่อยๆเห็นความจริงเกี่ยวกับ ชีวิตที่เรียกว่า ร่างกายจิตใจก็ได้เรียกว่ารูปเรียกว่านามก็ได้เรียกว่าขันธ์ห้าก็ได้ นะครับก็ ใน10พรรษาที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆเนาะ มนุษย์ก็ส่วนใหญ่ที่เราเรียกว่าทุกข์เรียกว่าสุขนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นโลกที่เรารับรู้คิดนึกขึ้นเอง นะครับถ้าเรากระทำได้อย่างถูกต้องนะครับ อะไรอะไรก็จะถูกต้องชอบธรรมขึ้น เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องของการใส่ใจที่ถูกต้องนะอยู่กับโลกให้เป็นอยู่กับจิตใจให้เป็นอยู่กับความเปลี่ยนแปลงอยู่กับธรรมชาติของสิ่งต่างๆให้เป็น นะครับเอาละเดี๋ยวจะไปเรียนกันสายเดี๋ยวจะ ผิดเวลากับการงานนะครับก็ พระอาจารย์ก็ยังอยู่บนเส้นทางนะก็อย่างที่บอกว่า เวลาที่เราหันไปในทิศทางที่ถูกต้องเราก็จะไม่ได้ไขว้เขว เวลาที่เราใส่ใจในเรื่องที่เราใส่ใจ นะครับอย่าง เพียงพอเนาะเราก็จะเกิดความเข้าใจในชีวิต นะครับศรัทธาก็จะเกิดศรัทธาก็จะเกิดจากการที่เราทำแบบนี้เราประพฤติปฏิบัติแบบนี้เราได้ผลแบบนี้ มันเป็นศรัทธาที่ ไม่สั่นคลอน นะครับเพราะว่าเราได้ตระหนักสิ่งนี้ด้วย ชีวิตของเราเองนะ ก็ เอาละเนาะก็อย่างที่ คุณโยมนะครับแม่ชีพาเราสวด นะครับ ก็คือจง ทำให้ความประมาทของเราไม่ถึงพร้อมเถิดนะถ้าพระอาจารย์จะกล่าวเพิ่มอีกนิดนึงไม่ว่าเรามาจากไหนเราได้มาอยู่ในสถานที่นี้เนี่ยพระอาจารย์คิดว่าเรามีบุญมากๆนะครับเรามาอยู่ในที่ที่สัปปายะมีอะไรต่างๆพร้อม มีสุขภาพที่ดี มีกิจวัตรประจำวันที่ดีงามก็ขอให้เราทุกคนใช้โอกาสของ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยังมี เงื่อนไข สุขภาพแล้วก็ปัจจัยสี่อุดมสมบูรณ์ นะครับก็ขอให้เราได้ใช้ไปในทางที่สร้างสรรค์แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิต นะครับก็อนุโมทนากับทุกท่านเนาะเดี๋ยวจะไปเรียนสายครับเจริญธรรมทุกท่าน